โอเคผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะจากเรื่องพรีเมียมหลุดเมื่อกี้นี้เน็ตแบตหมด ตอนนี้ผมกำลังเล่น อันนี้กัน ผมจะพูดชื่ออะไรคะเติ้ลครับอายุเท่าไหร่คะ12ค่ะ คือเมื่อกี้ที่แบตหมดผมกดเล่นตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมาถ่ายต่อ เขาเปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เพลงอะไรเนี่ยไม่มีชื่อด้วย ไม่มีชื่อด้วย เดี๋ยวอะไรก็กรุณาเราสักครู่เดี๋ยวอย่าสร้างปัญหาให้กูนะไอ้โทรศัพท์หา เหมือนจะเงียบเลยอะครับ ผม เดี๋ยว ไอ้สัตว์กดโทรได้ด้วยหา กดโทรได้ตรงไหนเนี่ย ไม่ดีสัตว์มือมึงตบมือแม่งเลยไอ้ควย เอาแชทเด้งไอ้สัตว์อ๋อกูเอง ฮ่าไอ้สัตว์อะไรเนี่ย เดี๋ยว โอ้กดออกได้ละ โอเคครับมาเล่นกันใหม่อีกทีหนึ่งนะ ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ดูวิดีโอด้วยกันนี่นะครับตรงนี้กด เรื่องพรีเมียมเดือนละเดือนนะครับเดือนละ150 บาทถูกนะผมว่าถูกนะแต่ผมไม่เติมหรอกอยู่แล้ว โอเคครับมา ข้าว ชื่อคล้ายเด็กแถวบ้านเลยอยากตบชิบหายตอนนี้ แผ่เมตตา เพลงเนาะเพลงทำให้กูปวดใจไหมไอสัตว์แผ่เมตตา
บ้านหนูมีผี
ชื่อข้าวมาฟังเพลงด้วยถ้าเกิดติดลิขสิทธิ์ก็โทษคนนี้
เก็บแรงไว้ไปแผ่เมตตาให้เธอดีกว่า
โทษคนชื่อ คนชื่อข้าว ผมไม่รู้นะเขาเป็นคนเปิดเพลงไม่เกี่ยวกับผมเลย
ยิ่ง เท่าไร
มันเปลี่ยนได้แต่ผมไม่เปลี่ยน
เวลา
อยู่ดีๆเขาทักมาอ่ะ ใส่สติกเกอร์ไป
ของฉันที่โดนแย่งไป
แต่ข้าวส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นผู้ชาย
ได้ไปแล้วจงไปให้ไกล
ไอ้ผู้หญิงนะ มันคงไม่มีใครผู้ชายที่จะใช้ชื่อข้าว
ไม่ได้เสียใจ แค่กรวดน้ำอวยพรขอให้โชคดี
ผมจะลองโทรนะดูซิเขาจะรับไหมมา อ้าวเอ้ยเดี๋ยว แชทมากขึ้น เพื่อปลดล็อกการโทร โอเคสำหรับคนที่ผมขอไม่คุยแล้วกันนะ รู้สึกเงียบเหงามากเลยโอเคมาครั้งต่อไป นี่ไม่รู้นะมันไม่มีครั้ง มันจำกัด5 ครั้งเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ขึ้นบอกว่าเท่าไหร่แล้ว โอเค รอมันโหลดเน็ตผมกาดจริงเลยตอนนี้ ติ้ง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 เลยเนี่ยโอเคได้แล้วครับมากำลังหาเอา พบโอเค มากันเลยนะครับ ดูสิเขาจะทำเอาเพลงเหี้ยอะไรให้ติดลิขสิทธิ์กับผมมีไหมฉันเจ็บ ทำไมมึงไม่หาหมอ เพลงชื่อฉันเจ็บแต่ไม่ไปหาหมอ บอกเจ็บ เฮ้ย ใครจะทักก่อนผมจะรอดู มันเหงา ไม่ทักกูก็ออกไม่ทักกูก็ออกแค่นั้นแหละครับ บ๊ายบายครับ กูเมื่อยว่ะ เสียงแชทใครวะเสียงแชทแม่ แบตจะหมดแล้วโอ้พบแล้ว ไวเหลือเกิน รอผมแป๊บหนึ่งนะ ไอสัตว์แล้วเปิดพร้อมไม่คืนเช้าแล้วเหรอเนี่ยไอ้ควยแล้วใครเปิดเพลงนี้เนี่ยไอ้ห่า เอาสักคล้ายกูตื่นเลยโหแล้วตากูมัวด้วยไอ้สัตว์ดีค่ะ เราต้องตอบเขาสักหน่อยแล้ว ครับไอสัตว์มัวตามัวเดี๋ยว กูมองไม่เห็นขอโทษครับ ขอโทษครับไม่น่าเล่นเลยกูเนี่ย อะไรเนี่ย ค่ะอ้าว ฟืดฟีดเลยเอ้ย ผมอุตส่าห์ปิดหน้าต่างแล้วเนี่ย อ้าว อ๋อเปลี่ยนวิดีโอเขาเปลี่ยน ความรักนักบินอวกาศเอาแล้วเอาแล้ว ชื่ออะไรคะนั่นไงไอสัตว์ถามกูอีกแล้ว ถามกูจังเลยนี่ ให้กูส่งภาพไปด้วยไหม ให้กูส่งภาพไปด้วยไหม ว่าไม่ต้องไอสัตว์เขาจะว่าว่าเสือกเชี่ยอะไร อ่ะผมจะปิด ถ้าเกิดปิด frame rate จะตก ถามกูอายุเท่าไหร่ด้วย อายุ12ครับทำไมอะ อายุเท่าไหร่คะ ถ้าเกิดผมปิด frame rate จะ ไปเลยอย่างนี้ หน้าผมก็จะเป็นอย่างนี้ อ๋อค่ะ ครับ แล้วผมเปิดไฟ frame rate จะกลับมาทันทีเลยครับมันไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับไฟหรือเปล่านะฉากหลังผมจะไม่ทำให้มันขาวมากเพราะมันมีไฟห้องอยู่แล้ว อ๋อค่ะ โทรได้ไหมไอสัตว์โทรได้เฉย โทรได้แล้วนะครับในช่องแชทถ้าเกิดเราคุยกันประมาณเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8 ครั้ง เราพิมพ์ทั้งผมทั้งเขาอ่ะ8 ครั้งคนละ4มันจะสามารถโทรได้ เขาถามว่ามีอะไรหรือเปล่าไม่มีโอ้ยเฮีย แอดไปนำคุยเลย ไม่มี ไอ้สัตว์ ไม่มีครับไอ้สัตว์จะโดนเขาตบไหมเนี่ยไม่มีครับ ไอ้สัสกูเกือบโดนผู้หญิงตบตายแล้วสัสเอ้ย อยุธยาเหรอเด็กอะไรเนี่ย โสดซะด้วย เราขอไม่ยุ่งแล้วกันนะ โทรมาทำไมคะ กูบอกมึงไปแล้ว ไม่มีไอสัตว์แล้วมออีมีกูหาย ไม่มี อะไรครับ อะไรครับ อย่าว่าผมนะผมทำคลิปนะ ไม่มีอะไรครับ ไอสัตว์แล้วไม่กูเขียนไม่สัตว์ไม่เลยหาเอ้ย ด้วยความรีบ ปัดหน้าออกมาก่อน ไอสัตว์สว่างจ้าเลยฮะ เดี๋ยวสว่างขนาดนี้มันก็เกินไปแล้วป่าวะ อ๋อค่ะ ครับ ไม่มีอะไรแล้วไปแล้วค่ะ ครับไปสิครับไม่ไปแล้วครับ บอกว่าจะไปไม่เห็นไปสัตว์ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะ ไม่มีอะไรไปแล้วนะ คนไม่ออกจากสายการสนทนาหรอครับ คุณมึงไม่ออกกูออกเองก็ได้ ไปละบาย ฮ่าไอสัตว์แชทกูอีกแล้ว เด้งยังเลยข้าวมึงยังไม่หายไปอีกนี่อ่ะ เอ้ยสั่นเงี้ยเงี้ยเงี้ยโอเคครับหมดละ5 ครั้งพอดี สุ่มช่องแชทได้แล้ว ผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพมากเลยอะ แย่ว่ะ แย่ว่ะ มา พี่คะ มาแรกพี่คะเลยหารู้จักกูแล้วเหรอ มาพี่คะเลยอ่ะมา ดูกับผมมาด้วยเลยกัน ครับ โอ้ให้กดแชทกดหัวใจกูก็กดให้ก็ได้แหละ อ่ะมา พี่ครับ ครับพี่คะครับพี่ชื่ออะไรคะเดี๋ยวมึงถามอายุกูก่อนไหมสัตว์มึงไม่ถามอายุกูเลย เดี๋ยวถามอายุกูตอบอายุไว้ก่อนเลยสัตว์ โอ้ยไอสัตว์เลขหนึ่งกู อย่างเล็กอะไอฮาเอาไว้ตอบใครเนี่ยโอ้ยเอ้ย12 13ไอสัตว์ เงียบกริบ เงียบกริบไอสัตว์ แล้วกูไปขีดใต้ทำควยเลยเนี่ย ตายยังครับ <laughs> ตายยังอ่ะ ฮะตายยัง แบตจะหมดแล้วค่อยชาร์จแล้วเหลือ20แล้ว ตายยังครับ ถ้าเกิดตายแล้วผมจะออกแล้วนะ กูด้วยอย่างชอบเลยไอ้สัตว์ ไป โอ้โหโคตรไวมาก ผมอยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันไง มาดูแบบที่ผมเขียนกันบ้างมา เขาจะทักอะไรมา มาดูกันดีกว่า เห็นหน้าผมเบื่อแล้ว มาดูอย่างนี้ดีกว่ามา ผมก็ไม่รู้นะไอ้ สัตว์คนญี่ปุ่นคนอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมึงใช่ไทยไหมเนี่ย โอ้โห ผมคงจะไม่เปิดไฟแล้วล่ะแม่งแสบตาปิดก่อน ไอสัตว์คนเหี้ยไหนเนี่ย ชื่อ คืออะไรวะชื่อก็ยัง What ชื่อมึงใช่ไหมไม่ใช่ชื่อกูใช่ไหมหรือชื่ออะไร ไอสัตว์ชื่อ ก็ยังชื่อเขาหรือชื่อกู ไอสัตว์กูไม่เข้าใจภาษามึงนี่แหละไอ้เหี้ย ภาษามนุษย์ต่างดาว หรือผมต้องเอาเข้ามาใกล้กว่านี้ผมไม่แน่ใจนะผมดูกล้องไม่ได้ ประมาณนี้พอได้อยู่จังหวัดอะไร สัตว์อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเขียนไว้เพราะว่า เราคนถามมันจะได้ตอบง่ายหน่อย ผมไม่รู้นะว่าใครจะเห็นหรือเปล่านะใครเห็นหรือไม่เห็นบอกผมด้วยแล้วกัน เฮ้ยมันดูไม่ได้อยู่ดีป่ะวะค่อยไปดูตอนถ่ายตอนจบ ใครเห็นหรือไม่เห็นผมก็บอกไม่ได้หรอกเงียบกิ๊บไอสัตว์ เงียบมาอีกแล้วนี่คือลายที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย พูดถึงลาย ใกล้ โอ้โหไอสัตว์ใกล้กันด้วยไอ้ห่า อ้าวไอ้เหี้ยขอให้อย่าอยู่ในตัวสุรินทร์เถอะ จบเลยนั่นน่ะ อุ้ยจะหมดเวลาแล้วนะจะหมดเวลาแล้วนะ55 54บายอุ้ยบายด้วย53 51 50 49 48 47 46 45 44 43 42ไม่ไปไว้สัตว์ไปเองก็ได้ห่า มา นี่น่าจะครั้งสุดท้ายแล้วนะ โอเคโอ้โหโคตรไวอ่ะเจออย่างไวอ่ะ ใครจะทักก่อนเร็วๆกูเสียเวลากับพวกมึงมานานแล้ว กูเริ่มปวดคอแล้วเนี่ยเหี้ย หาอะไรตั้งได้ไหมเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรตั้งเลยเนี่ยดีดีค่ะครับ ต้องทักมาอย่างนี้ตลอดมันเป็นอะไรกันเนี่ย มันเจออย่างนี้ก็หลายครั้งแล้วนะ ผมขอขยับกล้องนะ โอเคจะได้ตั้งโทรศัพท์ได้ผมอยากตั้งผมเมื่อย เกียบกิ๊บไอสัตว์ถามอะไรกูอีกไหมนี่ ไปแล้วไอสัตว์ อ๋อไอเคโดนปฏิเสธตั้งแต่แรกเลย โอเคครับหมดละ นี่ ใครจะเล่นมาเล่นได้นะครับ โอเคสำหรับผมก็ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ ก็อยู่แล้วอะครับต้องเป็นกำลังใจสิไม่เป็นกำลังใจแล้วกูจะทำคลิปได้ยังไง วันนี้ก็ไม่คิดจะทำคลิปนะ อะไรเนี่ยจุดแดงๆแล้ว เจอบ่อยเหลือเกิน ผมเพิ่งสร้างช่องใหม่เมื่อเดี๋ยว อ๋อกูเองนี่หว่า ผมเพิ่งสร้างช่องใหม่เติ้ลนะครับ55บวกคือแอดตรงนี้ก็ได้เนี่ย @tietv4 ใครอยากติดตามนะผมมีหลายบัญชีมากเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีก เอาบัญชีที่ว่าผมใช้มานานมากเลยตั้งแต่ช่วงเดือน 3 เดือนที่แล้วอ่ะเดี๋ยวใครอัพคลิปเนี่ย ไปดูหน่อยครับ เผื่อเจอหน้าเด็กผีจะได้เอาลง YouTube ได้ด้วย จริงๆด้วย <laughs> มันทำว่าไปก็จะมาชมมาใหม่แล้วว่าติดตกที่ไกลโอลา My baby everything crazy What I got to much on my mind we are the guy my baby everything crazy คือเด็กแต่ละคนอ่ะชอบทำคลิปแบบแนวนอนเว้ย ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกัน ลืมใครอ่ะลืมไปเงินหรือเปล่าครับ เด็กเขี้ยเนี่ยเด็กเขี้ยเนี่ยหนีออกจากบ้านเนี่ยเด็กเนี่ยเห็นไหม อย่าเอาไปตามอย่าเอาไปทำตามนะครับผมบอกไว้กัน นี่คือพี่เขาชื่อว่าพี่ชมพู่เขาเป็นพี่ผมนะ คนนี้ก็พี่ผมเหมือนกันเลย พี่ต้นน้ำมาอยู่แล้ว โอ้อันนี้ผมเองไม่เกี่ยว หมา
I'm sorry too.
พี่ผมตายแล้วครับอันนี้ก็พี่ผมเหมือนกันนะครับ พี่ชมพู่อะครับ เขาอยู่ม.2แล้วอะผมอยู่ม.1อะ ผมโดนเขาตบอะผมโดนเขาตบอะเขาตบผมร้องเลยอะ โอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวเลยไปดูอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ รอมันโหลดก่อนเน็ตกากมากเลยบ้านเนี่ย โอเค ตัวนี้ก็เติ้ลทีวีแอดเติ้ลทีวี1เหมือนกัน <laughs> อะไรไร้สาระเยอะแยะเลยเนี่ย ถ้าเกิดผมปัดทิ้งผมไม่รู้นะคุณมาแสดงตัวใต้คอมเมนต์ก่อนว่าคือคนที่มาจากช่องผมเพราะ ผมจะเป็นคนที่ชอบว่าไม่ใช่คนในหมู่บ้านผมจะปิดออก
ในหนึ่งปีมี 12 เดือน 52 สัปดาห์ 365 วัน 8,760 ชั่วโมง 525,600 นาที 31,536,000 วินาที และใช่เขาไม่เคยคิดถึงมึงเลยสักวินาที
ไอ้เอ้ย
ในหนึ่งปีมี
ทำ
12 เดือน 52 สัปดาห์ 365 วัน
ไอ้ที่ทำไมมันทำให้ คนที่ไม่มีแฟนลำบากใจกับพวกคำคมอย่างเงี้ยฮะ มึงอย่าพยายามเอามาเยอะๆนะเด็กลง5 นาทีที่แล้ว ไอ้เธอว่าจะมาไปว่าจะมาจะมา ผมไม่รู้นะเพราะคนติดตามแต่ละคนเนี่ยมาจากใน TikTok หรือเปล่า ผมไม่สามารถดูได้ ใน YouTube ผมดูไม่ได้แน่ๆแหละอะ ผมก็กลัวว่ามันจะเป็นคนที่มาจาก TikTok นี่แหละเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยแล้วมันมาเสือกชีวิตผมเนี่ย <laughs> หรือว่าเดี๋ยวถ้าเกิดใช่แหละถ้าเกิดใช่แล้วไปเนี่ยจบเลยนะผมเนี่ยจบเลย คือผมจบเลยนะเนี่ยไม่ใช่เลยหรอก คือผมตอนแรกผมมีช่องเก่าอยู่ช่องหนึ่งที่ก็ชื่อเดียวกันชื่อนี้ข้างบนนี้ แต่ผมทำหายไปแล้วเอ้าลงแล้วเหรอเนี่ย ดูเด็กครับ ดื้อชิบหาย เลยเด็กนี่ อยู่แถวๆในหมู่บ้านนี่แหละ คือผมถ่ายความละเอียด 70 ถึง 1000p ซึ่งแต่ละคลิปเนี่ยผมจะเน้นคุณภาพกับคุณภาพแต่ผมไม่เน้นอะไรอย่างอื่นนะ คุณภาพความชัดนี่ชัดจริงผมไปดูจากอันนี้เครื่องผมมันได้สูงสุดแค่เท่าไหร่นะ มันได้สูงสุดแค่ 36p แต่ ผมไปดูจริงๆอะที่ ทีวีบ้านผมเนี่ยข้างนอกเนี่ยมันได้ถึงอันนี้เลย มันได้ถึงเท่าไหร่วะมันได้ถึง ไอ้นี้ ช่วยพี่เก็บของ ไอเด็กผี บอกช่วยพี่เก็บของเร็วมันเอาลื้อออกมาคืน โอ้ย ตอนนี้ผมหนีออกไปทำลายของอยู่ข้างนอกบ้าน คือใครอยากดูตอนเต็มไปดูเอานะที่ในคลิปนะ ผมเข้าร่วมเมื่อ 2019 นี่เข้าปีที่2แล้วเนี่ย ช่องที่แล้วผมเข้าร่วมตั้งแต่ 2017 2017 2010 2017 2018 2019 2020 คือช่องนั้นถ้าเกิดผมจะนับรวมๆได้ผมประมาณ 3-4 ปีแล้วอะแต่ผมทำหายไปแล้วก็จบเลย ช่องนั้นก็คนติดตามเยอะอยู่นะผมก็ไม่แน่ใจว่ามาจากช่องเก่าหรือเปล่า แล้วผมจะแรปทำคุยอะไรเนี่ย โอเคครับก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับอ่ะผมขอให้คลิปปิดให้อีกให้ผมเองแล้วกันนะ รอแป๊บหนึ่งผมเลื่อนหาก่อน ก็ช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิปไร้สาระนะครับไม่มีเกมเพราะว่าเครื่องผมมันไม่ไหวละ ถ้าเกิดผมลงเกมอีกเครื่องผมอาจจะซีมองเท่งไปเลยนะ เครื่องนี้ก็เล่นไม่ได้นะครับจอแม่งเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โอเคมาเดี๋ยวผมจะให้ช่องผมปิดคลิปให้ผมเองแล้วกันนะ เดี๋ยว เน็ต สุดอยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่งโฆษณา อุ๊ย ไปดูย้อนเก่าๆได้นะครับใครอยากดู แต่ช่วงปืนพวกนี้ก็เริ่มจะเป็นปืนที่ไม่ค่อยมีใครเล่น
ปืนพกที่แรงที่สุดในเกม Free Fire
ช่วงนี้คลิปนี้ผมลืมบอกเลยว่าผมทำตั้งแต่ตอนกลางคืนแหละอะ
จะมีอะไรบ้างนั้น ไปชมกันได้เลย กดไลค์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
คือแบบตอนกลางคืนผมนั่งทำอะคิดดู โอเคมาผมให้ปิดคลิปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมให้มันปิดคลิปให้ผมแล้วกันนะ
นะครับ ถ้าเกิดชอบกดไลค์ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ มีอะไรบอกคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบ กดติดตามให้ด้วยนะฮะ และแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเจอกันคลิปหน้านะ